ดีนะคะพี่อุ๋ิพงศ์เงียบจังเงียบจังเลยอะ่ะม <c oughs> ีคนอยู่ป่ะเนี่ยมีคนอยู่ในห้องไรอะ่ะเงียบจังเลย <c oughs> วส,สวัสดีครับคุณสายสวัสดีครับพี่ Ini tajon Hiya, Sabin, wadihai I came 뭔가 돌파수이가 누다. 코가 비제다라นะคะ. 치치엔 미해 어쩌 파반 차기 여보 보고 싶어. 자 부질없소. 일간래.

คุณอยากโดนเตะปะการ์ตูนพิมแบบนี้อีกจะเตะการ์ตูนแล้วนะพี่เลยพี่อะไรอ่ะพี่เป็ดหรอพี่ลูกเจี๊ยบดีค่ะเอ้ยค่ะคุณค่ะพี่นันขอบคุณครับขอบคุณค่ะ ได้แบบสิบยี่สก็คือดีใจแล้วพ <MA nah ี่นอนขอบคุณนะค่ะพี่ถาวรสวัสดีค네่ะคุยกันหนูได้มาวันนี้หนูเซ็กซี่มากเลยหรอมีแต่ยุต่างชาติเข้ามายุต่่างชาติเข้ามาก็เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่ จะไปเปลี่ยนชุดล,ล้วนะังงอะพี่นอนยังไม่นอนเหรอคะน่ารักสุดขอบคุณค่ะพี่อานใช่ครับใช่ที่คือแเร็ววันนี้็กซี่มากเลยหรอย You're so beautiful lily really. Buddy Hi Buddy

好。Okay. มีราตร้าสี่สิ0บาทเก็บได้ตั้งแต่หยากันยา smile okay b u d ล y no happy pro talk to me ไชอออกกา่่มลัังนเยที smile so happy buddy where are you from you make me smile สะดวกมีคาร์โบิสเดตละลเาใช้สู่ลากยล้ว่ยูสไวยลฟ h so cool i l i f o r n i เน o u n a เ e d Buddy i g ไม่ต้องพูดอะไรค่ะพี่แบ๊กไม่ต้องพูดอะไร

ขยีย้อะไรนะขยีย้อะไร<ม>ขยีย้อะไรแปลกๆนะขยีย้อะไรปังป้องโอเคโอเค I give for you โอเค give for you fighting fighting บัติ ซาลาฮ์ <Saint> <ex> <not S 2> thank you lovely first time you watching for me right what time what time you see me in my room right ยังทำอะไรคะพี่แว๊บพี่แบทแมนหมด รีชูอไอให้ทำงานจ้าสุ้ๆนะคะกินข้าวยังคะพี่แบ๊บเร่งงานดึกจัง

บอกว่าโกอ้วนหนูแบบไม่ไม่อยากกินเลยว่ะขนมอ่ะหนูไม่กินขนมเราไปเอาบ็อกกี้มากินกับเรามีบ็อกกี้เหรออยู่เมื่อวานติดขนม thank you ยังน่ารักไม่เบาดีกว่า โอ้บ oh, give me I give you กสตีกินขนให้พี่พี่ดูมีแฟนเป็นเทรนเนอร์เทรนเนอร์อาจจะช่วยได้แสดงว่าพี่เป็นเทรนเนอร์หรือเปล่าที่ทาเป็นเทรนเนอร์หรือเปล่า กินเยอะมากน no, อ๋อยคิดว่าจะเล่นมูกแบบเข้าใจเองซะหน่อยเอา้าว้าคิดเยอะเกินไปทันอีก <laughs> <laughs> พี่เขาไม่ได้เป็นเฮนเนอร์ แล้วงั้นนั่นมาสิคิดว่าจะมีคนแบบมาหยอ่อนไง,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 งแต่ที่ไหนได้ไม่มีค่ะไม่มีอ่ะก็ไม่กินไงคือฟ้ามันไปแล้วหรอ,หรอฟ้า good day oh คนมีความรักพี่ว่าค่ะคุณค่ะหมอนคนอินเลิฟปะหัวใจเต็มหน้าเลยอินเลิฟอินเลิฟอินเลิฟได้ปะอินเลิฟได้ปะยังไม่หิวโอเครักใครเหรอรักน้าจริรักใครโอ้ติ๊กยื้อเซอร์มาวีแวรวีแวรเรักใครมา คนที่มาหอมแก้มหนูอะแล้วคนที่จะมาหอมแก้มหน,นูตุ้เห็นรอยนี่ไหมเห็นรอยนี่ไหมคือแบบว่าหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วหนูก็ไปเกาใช่ไหมพอเกาแล้วมันก็เป็นรอยแดงๆอะคันมากเหมือนแพ้แพ้ฝุ่นยัย yeah, เออตุ๊ดตื๊ดต๊ดเกา่าภาษากฤษพูดอะไรอะขอ,ขอนหอมหนจีฮะจริงเหรอจริงเหรอหอมหนูเหรอผื่นแดงเปล่าใช่ผื่นเดรอ้าวเออหนูแคปไปแล้วหนูโดนผู้ชายที่ชื่อบอยหอมแก้บห <laughs> อมคืน หอมคืนได้ป่ะหอมคืนสิบทีได้ไหมขอาวคืนขานั่นแหละเมื่อกี้ก็คือไปเลไรก่อนนะโอเคเพื่อนสู้ๆๆๆๆอย่าบินฟาสขอให้ไม่โดนแก้มเอ้อะไรยุ่๊ยน่ารักที่สุดเลยแป๊บนึงหนูจะส่งอะไรไปให้ึ๊บ Ha-ha-ha! <laughs>